สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ล่าสุดนะครับดีใจมากๆซาริเย่อัพสตอรี่ IG นะครับบุ๋มบิ๋มหายป่วยแล้วครับ กลับมาซ้อมแล้วสุดปังนะครับ ซึ่งวันอาทิตย์นี้ซาริเย่จะพบกับวากิฟแบงค์งานนี้นะครับจะได้เห็นสาวไทย เพียวบิ๋มลงแข่งกับกาบี้ ตัวเก่งแห่งบราซิล บอกเลยว่ามันแน่ รอดูเลยครับ เรามาดูภาพบรรยากาศการซ้อมของบิ๋มและเพียวกันเลยครับ